อันนี้ได้ซั่นน่ะ
1,650.
1,650 1,650 บาท มี 10 กระสอบ ประมาณนี้แหละ พอดีงามพี่น้องเอ้ย อึ๊บ อึ๊บ สอง โอ้ 50 โล แข็งพอแล้วเนาะ คอคนเฮานี่ก็ 1,650 6,050 สี่กระสอบนี่กะพอดีแอดๆ เลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮาก็สิ
เกือบ 500 นะพี่น้อง เกือบ 500 กิโลเนาะ เกือบ 500 หลัก แล้ววนขึ้นภูเขาอีก ไปในใช้เวลานี่อย่างน้อยต้อง 2 มื้อ เฮาต้องได้นอนพุ้น มาออกมาบ่ได้
เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเปิดภาพมาพี่ก็อยู่พี้เด้อ บัดนี้อยู่ในเมืองพี่น้องเอ้ย ในเมืองเซโนเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเฮาเข้ามาหาซื้อเครื่องซื้อของก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง บ้านนาคือเก่า มื้อนี้บ่าวเตียงก็ได้รับเงินจากผู้ใหญ่ใจบุญเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นฝากมาให้พี่น้องเอ้ย ให้ไปซื้อข้าวซื้อน้ำเด้อว่าซั่น เห็นว่าบ่าวเตียงอยากไปซอยเพิ่น หม่องที่ไฟไหม้อันว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงก็เลยสิเข้ามาหาซื้อข้าว มื้อนี้เพิ่นฝากเงินมาให้ 300 ดอลเนาะ เงินแม่อินทประดิษฐ์ และก็แม่ตู้คำจันทวงศ์เนาะ เพิ่นฝากมา 300 ดอลเนาะพี่น้องเนาะ สิไปซื้อข้าวก่อนมื้อนี้ เฮาสิซื้อข้าวสาร อันดับแรกเฮาต้องซื้อข้าวสารก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นภาพแล้วก็หดหู่ใจนี่แหละเนาะ คนไปนอนอยู่พี่น้องเอ้ย นอนอยู่ดินอยู่ดอนนี่แหละ เฮาก็สิไปซื้อข้าวสาร จักสิได้จักสอบเนาะ เพิ่นว่าให้ซื้อมาม่านำแหน่ว่าซั่น ข้าวสารนี่ก็ประมาณ เดี๋ยวๆ เฮาสิเอาถุงละ 5 โล 5 โล จัก 40 เพราะว่าเฮาเห็นเพิ่นเอาลงในเพจนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอย่างเป็นทางการคือเจ้าแขวงเซกองน่ะลงไปแล้วหมู่บ้านนี้ เห็นเพิ่นเขียนเพิ่นบอกว่ามีแต่ 35 หลังคาเรือนแต่บ่ฮู้ว่า มันจริงแท้หรือส่ำใดหั้นนะพี่น้องแต่ว่าทางการเพิ่นเขียนประมาณนั้น แต่ว่าเราสิเอาไปจัก40กระสอบเนาะ เผื่อแหละ แล้วก็เหลือจากหั้นน่ะแม่นเราสิซื้อ มาม่าปลากระป๋องแต่จักสิได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะเงิน300นี่ก็ประมาณ ตีใส่ซะ10,000 บาทอะ10,000นี่เราสิได้ส่ำใด แล้วก็มีพี่เงินพี่ สุภรัตน์เนาะ ทิมา เพิ่นอยู่ทาง รัสเซีย เพิ่นฝากมา 2,000 บาทก็ตีว่าเป็น 12,000 อะตอนนี้อะ พี่น้องเอ้ยเราได้ไปซื้อข้าวซื้อน้ำก่อนบ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใด เนาะไปซื้ออันดับแรกนี่ซื้อข้าวเราจะไปซื้อร้านส่งมันเลย มันสิถูกกว่าพี่น้องเอ้ยถูกกว่าร้าน ทั่วๆไปเนาะ ไปเบิ่งนำกันไปพี่น้องไป บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบเนาะ ไปพู้นแหละ เอ้ยพี่น้องเอ้ยมานี่ร้านนี้แหละอยู่ซิโนนี่ จึกจักจึกจักจึกจักไปถามมึงก่อนเนาะ สอบเท่าใดข้าวน้ำนี่ไป โอ้ เออ
เข้าลูก
ข้าวถุงเท่าใด
ตรงอะไร
ถุงใหญ่ถุงเท่าใด
อันโตข่อยเจ้าเจ้าฮะ
มันมีราคาเท่าใดแน่
ไม่นอนเลยเฮ้ยไม่นอนเลยลูก
อันนี้ข้าวเจ้าบ่นี่
แม่น
สอบเท่าใดนี่เอ้ย
800 800เท่าไร850
850มันคิดเป็นเงินบาทได้พี่น้อง850
850
บาทมีจักถุงเอ้ย
มีซาว
850
แม่น 800
20 ถุง
แม่น
ถุงละโลบ่
แม่นทงละโล
ถุงละโล ถูกถุงละ40กว่าบาทพี่น้องข้าวเหนียวได้ซั่นน่ะ
ข้าวเหนียว
มีอยู่บ่
ข้าวเหนียวก็มี700
อ๋อ700 700 บาท มี20ถุงคือกัน20ถุงนี่20โลเลยเนาะ
ซาวทงกะ
ถุงละโล
ทงละโลแม่นแหละซาว
อ๋อ ถูกอยู่ อันนี้30กว่าบาทพี่น้อง
ตอนนี้อันนี้
ใหญ่ขึ้นมาอีกเด้อซั่นน่ะ
600 650
นี่1,800บ่นี่น่ะ
แม่น1,800
อ๋อมีแต่ข้าวไทยเบิดเลยเด้อพี่น้อง
ไทยของกาเรียนไทย
เนาะ
อันกาหนก
เออ ของไทยกานกกาเลียนกาหยังของไทยเบิดเลย อันนี้สิสอบเท่าใดเอ่ยนี่
820 บาท
หึ
800อัน 1,820 บาท
หือ โอ้ยเว้า800เนี่ยฮุบเลยเด้นี่
หกคนเลย
ฮุบขึ้นรถเบิดเลยเด้นี่800
ขอพิษ
พี่น้องเอ้ย อันนี้1,800อันนี้ได้ซั่นน่ะ
1,650
1,650
แม่น
บ่หลุดบ่ลุ่ยเลยบ่นี่นะ
ราคาส่ง
ราคานี่เลยบ่นี่
แม่นราคาส่ง
ราคาส่งเลย
แม่น
ไปซะเมื่อ เพราะราคาส่งได้เพิ่นมาต้องมาส่งฮอดเรือน ราคานี่ 1,650 บาท มี10กระสอบ10สอบสอบละ5โล
แม่น
ก็50โลอยู่นี่
คันตัวนี้มันบ่ฮอดเลย
ฮะ
49
49เป็นรอยตักเอากันอีกเนาะมีหยังใส่พวกนี้หยังเอ่ย
หัวอาหาร อาหารเป็ดอาหารไก่อาหารหมู
พอบ่เตียงประมาณนี้แหละพอดีงามพี่น้องเอ้ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เอาเท่าไหร่
2 4 6 8 10ถุงละ5โล5โลถุงน้อยหนึ่งอะนะ ที่เราเคยเอาไปแหละพี่น้องแต่สิบ่แกะมันดอก เดี๋ยวมันสิกระแจกกระจาย
เอาเลยบอกให้ใจย่อ
ถุงละ 1,650 บาท อ้าวโอเค
ย่อเลยแต่
ถึกหนึ่งกระสอบละ165 บาท เนาะ ยกเลยบ่นะอ๋อ เอาสี่สอบ40ถุง โอเค
ต้นนี้บ่เอาบ่
หืม ข้าวเจ้าฮะ บ่ดอก เอาตัวนี้เลยเด้เงินมันบ่หลายเท่าไรหันจะเอื้อสี่สอบ
42ก็บ่จักอีหยัง
สี่ไอ้ สี่กระสอบ โอ้50โล แข็งพอแล้วเนาะคอคนเฮานี่ก็ <laughs> โอ้
7,400แม่นบ่
ฮะ 7,400พู้นน่ะสิฮอด10,000 บาทแล้ว <laughs> เข้าซื่อก็ได้ เบิดเลยนี่พี่น้องเอ้ยพอดี200ปลายก็ได้ 7,400 1,600คือแพงแท้เนาะ เบิ่งบวกมาเองก่อน1,650 บาท คูณ
เออบ่แม่นคนไหล1,800คนไหลผิดเด้อโอ้ย
4 โอ้ ยเฮาก็ว่าอยู่
1,600
เฮ็ดกันแล้วบัดนี้
คูณ
สี่
สี่โอ้ย 6,600
นี่ 6,600 เออคืออยู่
ก็บ่ท่วงกันจักนี่
นี่แหละก็ยังมันแปลกๆอยู่ก็ยังว่าสิบวกเบิ่งใหม่อยู่มันคือ
คือมาไล่ตัวนี้ผมมาไล่ตัวนี้
ไล่ 1,800 พู้น
โอ้ข้อยไล่ผิดขอโทษขอโทษ
6,060 บาท
แม่น
เออคือบัดนี้ก็ยัง
ก็บ่ท่วงกันจักหน่อย
อ๋อ
พัน
มันก็คะเม่งคะเม่งอยู่นะก็มันก็แปลกๆจั่งใดบ่
1,600 แม่นบ่ 1,600
1,650แม่น
1,650 คูณสี่เท่าไหร่ 1,800
อืม
โอ้ มันก็เบิ่งเป่าคืนโอ้ยมันแม่นแล้ววะ
1,650 6,050เนาะบ่แม่น 1,650
หก หกหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ยัง 600
6,000 6,600บ่เออ
สามสี่ห้าหกแม่ค้ากับแม่ค้า ทอน 400เนาะ
6,600 พอดีเป็นเงินดอลก็200ดอลพอดี เนาะ
51 51 51เลย เอาหน่อยแล้วอะไร เอาห้ามมัน
เอาแม่ขายหรือบ่อ้ายแต๊ะ แต๊ะ
ห้าสอบ
สี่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  สี่โอ้ยมันจะแถมอีกแล้วบาทนี่ แม่นความเจ้าเลยพอดีแล้วคิดเพิ่มแล้วก็แถมให้รถ โอ้คัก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 
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจเอ้ย
เอาอย่างเนาะ
เอาอาหาร
ความอาหารตัวใด
เราคิดเงินเขาเพิ่ม
51
เอาของเราโลด
ใหญ่บ่
เออสอบมันห้ามนะสอบ
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย
เออสอบห้าม
ติโต เนาะ โดย เรียบร้อย พี่น้องเอ้ยสี่กระสอบ ข่อยก็เอาเกือบเอาของเพิ่นพิษไม่กินนี่ สี่กระสอบนี่กะ พอดีแอดแอดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาก็สิซื้ออันน่ะ พวกมาม่าปลากระป๋องแล้วก็ นมเล็กแต่ซอยนะตัวอย่างประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ส่ำนี้ก็น่าจะโอเคละบ่เตียงว่า แล้วก็เฮามาซื้อ อาหารบัดนี้พวกมาม่านี่ก็สำคัญเพราะว่ามาม่านี่มันกินได้ตลอดนะมันเป็นอาหารสำเร็จรูปต้มกินอยู่ไสก็ได้พี่น้องเนาะ แล้วกับข้าวนี่แหละเฮาได้แล้วหัวใจรัก แต่ว่าระยะเส้นทางที่เฮาสิไปเนี่ยป๊าด จากแขวงเซกองไปก็เกือบ200กิโล จากนี่ไปเลยน่ะประมาณ400กว่า เพราะว่าจากบ้านบ่เตียงไปหาบ้านบ่าวนงนี่300กว่าลัก300กว่ากิโลจากบ้านบ่าวนงไปพุ่นอีกประมาณ200เกือบ500นะพี่น้องเกือบ500กิโล เนาะเกือบ500ลักแล้ววนขึ้นภูเขาอีก ไปในใช้เวลานี่อย่างน้อยต้อง2มื้อเราต้องได้นอนพุ่นมาออกมาบ่ได้ แต่เราต้องเตรียมการไปอย่างดีเลยพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิ แนวใดแน่ ซื้อบัตรไปเงินแม่เพิ่น300 ดอลเฮาซื้อไปแล้ว200ยังเหลือ100 เนาะ บาดนี้ก็จักสิได้ส่ำใดแหละพี่น้องเอ้ยจั่งว่าให้ตื่มกันอีกเนาะได้เท่าใดก็เอาแต่ว่าใจเราอยากไปช่วยเพิ่นน่ะนะพี่น้อง ถือว่าเดี๋ยวมัน บ่เตียงก็สิซื้อเอาเงินบ่เตียงตื่มใส่อีกเนาะจัก2-3 พัน เพราะว่า อยากช่วยทำบุญ อยากช่วยเฮ็ดบุญก่อนปีใหม่สงกรานต์พี่น้องเอ้ยเอาบุญใหญ่เนาะ นำกันพี่น้องเอ้ยช่วยกัน เพราะว่าเราก็บ่มีแต่ว่าอยากไปช่วยหั้นนะ ใจอยากไปช่วยพี่น้องเอ้ย ไปจะเดินทางไปต่อบัดนี้เราก็ซื้อ เครื่องของแล้วก็เตรียมมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิขึ้นเซโปนก่อนเพราะว่าสิไปเก็บงานอยู่เซโปนก็จัก2 มื้อแล้วสิโค้งไปพุ่นเลย บางเทื่อพอมันโค้งไปได้นะพี่น้องเอ้ย สิเอาเงินไปให้ค่าสร้างเฮือนเอื้อยสั้นแล้วก็ เฮือนเบาวังเวียงก่อนพี่น้องเอ้ยไปจักมื้อจักใดแล้วก็สิโค้งไปพุ่นเลย แล้วก็ระยะเวลาประมาณ4-5 มื้อ 6 มื้อนะ เพราะว่าเราก็ต้องกลับมาก่อนสงกรานต์อีกมา พาครอบครัวลูกเต้าไป ดินน้ำดินในมันฮอดมื้อวันสำคัญนะเราก็กลับมา แต่ว่าเราสิรอช้ากว่าหั้นก็บ่ได้ แนวกินแนวอยากมันก็สำคัญเดะพี่น้องเอ้ยเห็นภาพเพิ่นนอนอยู่ขี้ดินขี้ดอนนั้นมันก็ หดหู่ใจนะแต่ว่าทางการเข้าไปฮอดแล้ว เห็นเพิ่นเอาลงในเพจในหยัง FC ส่งมาให้ เจ้าแขวงก็ลงละเจ้าแขวงเซกองแต่ว่า เราก็จะไปช่วยอีกปัจจัยหนึ่งมันเป็นส่วนของเรานะทางการก็ช่วยก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ช่วยต่างหากเราก็ช่วยต่างหาก นี่มันเป็นน้ำจิตน้ำใจเรามันเป็นอุดมการณ์ของเราอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้แหละ บ่เตียงก็ ใจอยากไปช่วยพี่น้อง เนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ก็บ่เตียงขอตัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้ทุกคน มื้ออื่นเดินทางขึ้นเซโปนแล้วก็โค้งไปพุ่นเลยพี่น้องก็เจอกัน อีกครั้งหนึ่งเป็นการผจญภัยที่ท้าทายที่สุดขึ้นภูเขาแบบโหดที่สุดตามที่เราเคย ไปมาพี่น้องได้รับข้อมูลมาก็โหด ไปเบิ่งนำกันว่าสิแนวใดเนาะพี่น้องเนาะรวบรวมของก่อนเด้อช่วงนี้เด้อพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ขอขอบมกขอบใจ ทางแม่แล้วก็ทางอ้ายๆเอื้อยๆเพิ่นช่วยเข้ามาพี่น้องเอ้ยขอมกขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้ทุกคนที่ฝากเงินมา ช่วยซื้อข้าวในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ แม่เอ อินทประดิษฐ์แล้วก็แม่ตู้คำจันทวงศ์เนาะแล้วก็พี่ สุภรัตน์เนาะ พี่น้องเอ้ย เพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวเตียงไปซื้อมาม่าปลากระป๋องแล้วก็ข้าวไปให้ซอยหมู่บ้านไฟไหม้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่อันน่ะ บ้านอีหยังก็ บ้านปรุยบ่ เมืองกะลึม แขวงเซกอง ลาวใต้ พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันว่าทางมันจะโหดส่ำใดเนาะ เพื่อไปฮอดประมาณ 2-3 มื้อนี่แหละ แต่ว่าเฮาสิขึ้นเซโปนก่อน จั่งสิโค้งไปพุ้นนะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวเตียง และก็ทีมงานแหน่ บ่ฮู้ว่าสิไป ไผสิไปนำแหน่ รอบนี้ก็ไปติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันเนาะ และสำหรับคลิปนี้บ่าวเตียงขอตัวจบคลิปก่อน อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน เดินทางก่อน สบายดีพี่น้อง ไป บ๊ายบาย